สวัสดีครับ มากันแล้วนายช่างวันยังค่ำ กับของเล่นเดิมๆ จูนน้ำมันครับ อยากแรงขันเข้า อยากเบาขันออกครับ กับ Isuzu ที เอฟ อาร์ นี่เลยจัดไปครับ ไปดูกัน อยากแรงขันเข้า อยากเบาขันออกนะครับ อันนี้รูปแบบแรกครับ คลายออกครึ่งรอบครับผม ก็ควันก็จะบางๆนิดๆครับผม นี่มาดูกัน นี่ครับ ขันเข้าไปเลยครับ อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวมาดูกันความแตกต่างครับ มาเลยครับ มาดูความแตกต่างของสีควันครับผม น้ำมันหนานิดๆ ใช้ได้เลยครับ ควันบางๆครับผม ขับสนุกๆครับผม